เพื่อน ที่เป็นหมอเตือนบอกว่า อย่าพยายามเดิน รับแดด สายนะ กลัวจะเป็นมะเร็งผิวหนัง <laughs> ผมก็วันนี้พยายาม เดิน รับแสงก่อน 9 โมง แดดแรงก็จริงแต่ว่ามันอ่อน มันไม่จี๊ดถึงผิวหนัง แต่บางครั้งบางวันเนี่ยมันช่วยไม่ได้ ตื่นเอา 9 โมง พอดีวันนี้ รีบ เร่งตื่นให้เร็วที่สุด 8:30 กว่าจะ จัดเรื่องส่วนตัวเสร็จก็ ออกมาเกือบ 9 โมง ก็แดดดี แดดรับแดดเต็มๆแต่ว่ามัน ไม่ร้อนจี๊ด นี่เราก็มานึกถึงพวกที่เล่นกอล์ฟ ก็เล่นกัน โน่นยันเที่ยงยันบ่าย นี่อะไรนะ ก็เห็นก็แข็งแรงดี แต่ก็ไม่ได้เถียงหมออะไร ผมก็เดินอย่างนี้มาใน3 ปีแล้ว3 ปีก็ แดดเช้าเนี่ยมันจะเพิ่มอะไรครับวิตามินดีอะไรมัน ก็ฟังจากทฤษฎีไปอย่างนั้นแหละแต่ที่แน่ๆก็คือว่า ไอ้ข้อเข่าผมเมื่อก่อนนี่มัน ปวดเดินไม่ได้ร้องโอยเนี่ยถ้าใครติดตามทาง Facebook ผมจะรู้ว่า จะพยายามไป ผ่าตัดจะเข้ารับการผ่าตัดไม่ได้เพราะเพิ่งไปบอลลูนหัวใจมา ก็เดินมาเดินฝึกเดินเดินไปเดินมานี่ลืมไปเลยว่าหัวเข่านั้นปวด มันไม่รู้มาจากอะไรกันแน่ ก็เรื่องหนึ่งก็คือว่า เดินรับแดดเช้านี่ทุกวัน แล้วก็ยังทำสปาโอโซนยัง อะไรอีกหลายอย่างฮะที่ วิตามินไบโอซีแล้วก็ วิตามินดี ต้องกินทานก็มีนะฮะ เป็นการเดินและออกกำลังกายไปด้วยก็เดินทุกวันนะฮะ อายุปูนนี้แล้ว ไม่ต้องกลัวเป็น มะเร็งผิวหนัง กลัวจะตายด้วยโควิดซะก่อนนะ อย่าลืมเดินกันทุกวันนะครับ